เรามาอัปเดตกราฟช่วงค่ำของวันนี้ก็คือ BTC Ethereum และตัวสุดฮิตที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ NEAR นะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมามองเกี่ยวกับกราฟผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแบบเร่งด่วนในส่วนของกราฟ BTC Ethereum แล้วก็เป็น NEAR นะครับ โอเคเราไปฟังกันเลย อันนี้ก็เป็นมุมมองตลาดหรือภาพรวมตลาดในวันนี้นะครับ ก็ยัง BTC อยู่ที่ประมาณ 43,100 Ethereum 3,300 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะครับ โอเคเรามาดูในภาพ Time Frame Day ก่อน ในส่วนของ BTC เนี่ยก็ยังคงวิ่ง sideway อยู่บริเวณแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ก็ยังไม่วิ่งไปไหนตอนนี้ก็ยังคงยืนอยู่บริเวณแนวรับที่ประมาณ 42,000 จนถึง 43,000 ได้สวยงามอยู่ ซึ่ง MACD กำลังที่จะตัดขึ้นแต่ไม่ได้ตัดขึ้นเหนือศูนย์แต่อย่างใด และ RSI ก็ยังคงบ่งบอกว่าในช่วงนี้จะเป็นเทรนในการ sideway ซะมากกว่านั่นเอง แต่สิ่งที่สำคัญเลยเดี๋ยวเราลองไปเปิดภาพใน short term ดูนะครับว่ามีมุมมองหรือทิศทางเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ในส่วนของ BTC เนี่ยก็คงวิ่งเป็นการแบบเบรกจากแนวรับสำคัญที่ 42,000เนี่ยขึ้นมายืนบริเวณ 43,000 ได้สวยงามนะด้วย volume ของแท่งนี้นะครับ แล้วก็มีการ sideway พักตัว คือยังไม่สามารถผ่านเส้น EMA 50 ใน Time Frame 4 ชั่วโมงได้ ซึ่งมันก็มาชนแนวต้านตรงนี้พอดีนั่นเองนะครับ แล้วเราลองมาดูในภาพใน short term กันบ้าง ในส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเรามองภาพตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าอะไรครับ BTC ใน Time Frame 1 ชั่วโมงได้มีการเบรกในส่วนของ Triangle กรอบเบรกออกมาแล้วนะ Triangle อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมจะพูดถูกเนาะเพื่อนๆลองไปพิจารณาแล้วก็ลองมาเสนอความคิดเห็นกันนะครับ ซึ่ง BTC เนี่ยได้วิ่ง sideway อย่างนี้ แล้วปรากฏว่าร่วงลงมา test แนวรับแล้วเด้งขึ้นเลย ตอนนี้ก็คง sideway อยู่แล้วไม่ได้หลุดแนวรับ ซึ่งถ้าผมมองแบบนี้อันนี้เป็นแนวต้านของ trend line นะครับ ถ้าเราตีเนี่ย ปรากฏว่าแท่งเนี่ยแท่งช่วงวันช่วง3ทุ่ม นะครับ ปรากฏว่าได้มีแท่งสีเขียวๆเนี่ยเบรกออกมาด้วย volume ที่น่าสนใจ รวมถึงแท่งปัจจุบันที่เรากำลังเจอกันอยู่เนี่ยได้ยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญทั้ง 2 เส้นใน Time Frame 1 ชั่วโมงได้ ผมก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่ BTC เนี่ยจะกลับตัวหรือปรับตัวเป็นขาขึ้นไป test แนวต้านต่อไปที่ประมาณนะครับ44,400 หรือประมาณแนวต้านบริเวณตรงนี้นั่นแหละที่เราได้วิ่งไปชนแล้วไม่ผ่านก่อนหน้านี้ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ2ไส้ซึ่งมีความเป็นไปได้ใน short term ถ้า BTC ยังคงวิ่งแบบนี้ยืนเหนือได้วิ่งขึ้นไป test ปึ๊บอาจจะมีโอกาสมากๆที่จะวิ่งขึ้นไป test แบบนี้นั่นเองนะครับมีโอกาสนะจนกว่าอะไรครับจนกว่าว่า BTC เนี่ยจะไม่สามารถยืนบริเวณแนวรับสำคัญตรงนี้ไหวก็คือที่เบรกลงมาเนี่ยปรากฏว่ากลับลงมา test แล้วไม่ผ่านแล้วร่วงลงมาแบบนี้ผมมองว่าจะไม่สวยแล้วก็ยังมีโอกาสกลับลงมา test บริเวณแนวรับสำคัญที่ 42,700 รวมถึง 42,500 ได้อยู่ แต่ผมมองว่าถ้า volume แท่งนี้เป็นแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสนะที่จะยืนไหวนะครับ แต่ใน short term เนี่ยเราก็ต้องลุ้นให้ไปยืนที่ 3,400 ถึง 500 ให้ได้ก่อน แล้วเป้าต่อไปก็จะเป็น 44,300 จนถึง 44,500 โดยประมาณในภาพของ short term นะครับ เรียกได้ว่าอาจจะต้องรอดูในส่วนของวันพรุ่งนี้นะถึงอาจจะพอจะรู้ผล ซึ่งก็ยังคงมีโอกาสอยู่ที่จะเขาอาจจะอยากไป test แนวต้านสำคัญอีกรอบหนึ่งที่เขาไม่เคยผ่านไปช่วงบริเวณนี้นั่นเอง โอเค เรามาดูในส่วนของ ethereum บ้าง ปรากฏว่า ethereum ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ได้วิ่งเป็น Triangle เหมือนกัน แล้วก็ได้มีการเบรกออกมาจากเส้น Trend Line ของ Triangle เช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็มีโอกาสมากๆนะครับที่ ethereum เนี่ยจะไป test บริเวณราคาประมาณ 3,420 โดยประมาณใน short term เพียงแต่ว่ายังมีโอกาสที่ ethereum เนี่ยอาจจะ sideway พักตัวไปก่อน แล้วอาจจะรอถึงประมาณช่วงวันที่ 16 ช่วงเช้าของวันที่ 16 อะไรแบบนี้นะครับ ถึงอาจจะรู้ผลว่าเขาจะสามารถไปยืนบริเวณ 3,400 ได้หรือเปล่า แต่ใน short term เนี่ยถ้ามองในมุมมองของผมเนี่ยเขาก็ได้ break triangle ออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นการกลับลงมา test อีกรอบหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ ลงมา test แบบว่าเป็นโซนแนวรับสำคัญที่ประมาณ 3,313 จนถึง 3,299 นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น NEAR นะครับ ถ้าจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนแรงเหลือเกินจากการ break falling wedge ตรงนี้ออกมา แล้วก็เบรกด้วย volume ที่เยอะพอสมควรขึ้นมายืนบริเวณแนวรับสำคัญนะครับที่ราคาประมาณ 13-14 เนี่ย แล้วปรากฏว่านะครับผมก็มองว่า NEAR เนี่ยจะขึ้นต่อเนื่องจากผมมองว่า NEAR เนี่ยวิ่งเป็น flag แบบนี้นะผมก็เลยบอกว่าถ้ามันยืนไหวเนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งต่อไปที่ 18 แล้วก็ 21 ซึ่ง 18 เนี่ยก็ได้มาถึงแล้ว ฉะนั้นเป้าต่อไปผมมองว่าก็ยังมีโอกาสนะครับที่ NEAR เนี่ยจะวิ่ง sideway ไปก่อนนะครับ แล้วไป test ที่บริเวณแนวต้านต่อไปที่ 21 และถ้ายังไปยืนที่ 21 ไหวเนี่ยก็ยังมีโอกาสไปถึง 29 ซึ่งจะเป็นแนวต้านสำคัญมากๆ ซึ่งถ้าเป็นบริเวณโซนนั้นก็อาจจะมีโอกาสที่ NEAR อาจจะพักตัวก็ได้นั่นเองนะครับ และตอนนี้เนี่ยใน short term ใน time frame day เนี่ย Sto เนี่ยก็อยู่โซน overbought แล้ว ฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่ NEAR อาจจะ sideway พักตัว หรืออาจจะมีการกลับตัวลงมาพักตัวบริเวณ 16 ก็ยังเป็นไปได้อยู่ ฉะนั้นใครที่ยังไม่มีของเนี่ยก็รอจับตาดูว่า NEAR เนี่ยจะสามารถยืนบริเวณสักประมาณ 9 8 แล้วก็ 16.5 ได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ผมมองว่ามีโอกาส ที่ NEAR เนี่ยจะมีทิศทางในการขึ้นต่อ เนื่องจากในส่วนของเส้นโมเมนตัมที่สำคัญเนี่ยเขายังอยู่โซนนี้อยู่เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นการวิ่งมา sideway พักตัวเนี่ยอาจจะเป็นการวิ่งมารับกันของบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญพอดี ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสมากๆที่ NEAR จะไปต่อนั่นเอง เนื่องจากเขาค่อนข้างจะมีแนวโน้มในเทรนขาขึ้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรจากบริเวณตรงนี้เนาะนะครับเส้นสีขาวของผมนี่และเส้นค่าเฉลี่ยก็ค่อนข้างที่จะวิ่งใกล้เคียงกับเส้น trend line สำคัญ ซึ่งอาจจะวิ่งมา test แบบนี้ test แบบนี้ ไปแบบนี้อะไรแบบเนี้ยยังคงเป็นไปได้อยู่นั่นเองในมุมมองของผม ซึ่งก็ถือว่าสวยงามตระการตาสำหรับ NEAR นะ ซึ่งอาจจะไปถึง 37 เลยก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ในส่วนของ Fibonacci แล้วก็เป้าราคาที่น่าสนใจมากๆสำหรับ NEAR ในเป้าต่อๆไปนั่นเองโอเคครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตแบบเร่งด่วนในมุมมองของผมเท่านั้นซึ่งผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆหรือถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยผมก็เพิ่งกลับมาจากไปขอพรนะครับก็ไปขอพรมาเผื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับยังไงก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานเหมือนผม สวัสดีแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย